สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านพวงระย้าไลฟ์สไตล์ค่ะ
ชาติแต่ไม่ได้ธรรมชาติหรอกค่ะได้มาไล่แพะค่ะทุกท่านทุกคนเนี่ยค่ะธรรมชาติในบ้านจนได้ทุกคนค่ะ เรียกตาเนี่ยตัวเล็กน่ะมันมันเขาลูกเดือนในกี่ตัวน่ะมันอย่ามานักเต้นนักว่า นู่นโอ้เร็วเร็ว โอ้ยยุ่งเงา คู่ประวัติก็มัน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 เดือนมันปีนะมันโตกี่ตัวนะ ละ
หมูเหมือนกันนะครับ
โอ้ วันนั้นเปิดเอามาเลี้ยงบกี่ตัวนะเดี๋ยวนี้เนี่ยเอามาเลี้ยงประมาณสี่ห้าเดือนน่ะมันเดือดร้อนบ้านไหน มันมุดไปในบ้านมันกินหมดเลยนะทุกสิ่งทุกอย่างกินหมดเลย
เดียวละเละไปไล่มันไอ้ตัวดำน้ำตาลเขาใหญ่โลด
ตัวนั้นอ่ะมันเคยเข้าไปนอนในบ้านเออ
ครับ อย่างนั้นที่มัน
เนี่ยเนี่ยกำลังบักกี่วันที่ผ่านมาเนี่ย
มันโหจนกันบังบังนะ
เฮ้ยแต่เร็ว โอ้ยหลานเบากับมันยังมาจ้านี่ อันนี้ไปแปลงแปลงกันยังเนี่ยอันนี้คืออย่างร้านกาแฟกะ
จะเปิดเพลงหน้าเชิญสวยครับ
อ๋อร้านเสริมสวยโอเคโอ้ใครอะร้านเสริมสวยปะ
ตายตายพอหน้าตายเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมันโล่นใส่แล้ว
มาตัวนั้นมันสวกนะน่ะตัวนั้นไล่ควิดนะน่ะ
เดี๋ยวมันโล่นลงโดดให้โดดลงน้ำแน่
ก็น่ามันไปตั้งปุ้นกับมันยุ่งอ่ะ เฮ้ย <laughs> มันโมโหแม่มา เออถ้ามันกินหญ้าโอเคมันกินข้าวบนเนี้ยก่ะ โอ้อย่ามาจ้าวะ <laughs> โมโหแล้วทีนี้ <laughs> ไปไหนอ่ะ <laughs> โอ้ย ตาก็บ่มาเนาะอยู่
ไปไม่ได้นะครับ
อ่าฮะมันออกไปพูดละออกพูดละ
เป็นน้ำครับ
เป็นน้ำเลย ไป ไอ้จอมยุ่ง อันนี้มันมันมัน มันเกินเลยแล้วนะเนี่ยมันเกินเลยแล้วเด้อมันล้ำเส้นกันแล้วเด้อ พวกเธอล้ำเส้นแล้วเด้อ โอ้ ไอ้มันโมโหอยู่ว่าทำไมเปิดบ้านก็มันกระโดดมาเนาะจนได้ทุกคนค่ะ เรียกตา ต้องเอาไม้ไปตัวไม่ได้เดี๋ยวมาปักที่เดิม เนี่ยบ้านบ้านตาบาเลิ่นหลังใหญ่ๆนั่นแหละ
ได้
<laughs> ไปเลย ไปเลี้ยวขวาออกไปเลยเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไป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  หาเรื่องนะไปเลยเบิร์ดเบิร์ดอยู่ไหมเบิร์ดวุ่นวายเบิร์ดไอ้เบิร์ดเอาแพะไปเลี้ยงไอออกไปอุ้ยน้องพี่น้องเอ๋ยไหม ท่านมาตรงนี้ไม่เหลือเด้อ ไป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  ไอ้น้องเกิดตรงนั้นเด้อน้องมาต้องให้มันไปทางขวามือเด้อเดี๋ยวแม่ไล่ตรงนี้ไปไปเข้าบ้านเหม็นกินน่ะกินแรงแรงไปไปไปกระโดดไป ไป บ่ยอมออกอีกไป เออมันออกมาได้ก็มันมันออกหน้าบ้านแม่เนี่ยแม่ลืมไปแม่แกมาเก็บคลิปไงแม่ทำ ยูทูบ ไงมันข้ามหัวเนี่ยมันเป็นมันล่มก็ย้อนหยัง โอ้ยแล้วมันจะไปกินไล่อันนั้นก็ของตานั่นน่ะ ก็ลืมเปิดตรงนี้เนาะถ้าเปิดตรงนี้มันเข้าได้ ก็ก็เดี๋ยวไปนาตรงนั้นก็ห้องห้องลาน่ะ ยุ่งขนาดอะไรเบิร์ดคันนี้นะอันนั้นป้นเหมาะนะกะ เปิดประตูนี่ละไว้เดี๋ยวก่อน มันหลุดออกมาเห็นมันหลุดมาเดี๋ยวเนี้ยโกดังเนี่ยบัจเจ้ของของไอ้จรันขายคือเพื่อเฮียเปียกละ เฮียเปียกไม่เลี้ยงเดือดร้อนปังพงไปพุ่นทำแล้ว
ของไอ้สลันเนี่ยจ้ะ
บอไอ้จรันขายเฮือเฮียแล้ว เฮียมาเลี้ยงเนี่ยมันมีโรงเรือนเนี่ยนะบนล้อมแล้วเนี่ยอันนี้หัวลวดไฟฟ้าแล้วมันแบบอยู่ไง มันข้ามไปหาป้าไง โอ้ย โอ้ย มีไหนนะส่งผมเมียนะมีไหนอะ ส่งผมเมียที่เปิ้นจ้างมานะมีไหน ฮะ ไปไหนแล้วไม่รู้ อยู่อยู่เดี๋ยวป้าทับป้าเถอะเออตัวน้อยเข้าไปอยู่ข้างในแล้ว แน่แน่แน่ไปนี่หมดเลยเข้าใจกำลังเข้าไปนี่แต่ปุ่มตู้นี่เปิดแล้วเข้าใจตอนมาตอนมา ฮะอีรถเร็วแต่แต่ ตอนมาได้จะเกิดนี่นี่ก้านแกว้นมันเข่ามันมาเข่าอ่ะ โอ้ <laughs> สงสัยอย่างบนสงสัยอย่างวะ มาเข้ามาไอตัวเล็กมา มันยังปิกมาเนี่ยเปิดตู้ล้อเนี่ย ฮู้ยนอนยุงเราเอ้ย ยุงขนาด ก็นั่นเนาะตืดแล้วนี่โอ้ตืดแล้วอ่ะ มีมีกระเบื้องก็มีกระเบื้องเก่าๆก็ ไม่สำเร็จค่ะกิจนี้ไม่สำเร็จนะนั่นนะ
นี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
วิ่งมาละ
บ๊ายบาย เหนื่อยค่ะบ๊ายบายค่ะทุกท่านทุกคนบ๊ายบายค่ะ
ฝูงใหญ่เข้าไปขวามือละหลานมาเจอละ กิจนี้ไม่สำเร็จนะนั่นนะวิ่งมาละ ฝูงใหญ่นี่ค่ะทุกท่านค่ะ แต่ฝูงใหญ่ไปนู่นแล้วไม่สำเร็จนะคะ